สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เนี่ยก็อยากมาบอกต่อนะคะ สิ่งดีๆ อย่างทุเรียนที่วันนี้ได้ไปซื้อทุเรียนมาแล้วก็ถือว่าอร่อยมากด้วยนะคะ ร้านนี้ตอนแรกเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงยังไม่ได้แบบลองทานนะคะ แต่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยลองทานไปแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามาบอกต่อทุกคนดีกว่านะคะ นี่เราก็จะได้แพ็กเกจมาแบบนี้นะคะ เป็นทุเรียนหมอนทอง วันนี้อันนี้ซื้อมาจากตลาดค้าส่งนะคะ ที่ตลาดสี่มุมเมือง ชื่อร้านของร้านพี่นุชที่เนยชอบร้านนี้เลยเนี่ยก็คือ1ไอเดียของพี่เขาตรงที่ว่าเขาเนี่ยอยากช่วยผู้คนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด ถ้าใครตกงานเนี่ยแล้วอยาก หางานทำในช่วงนี้นะคะ แล้วอยากขายทุเรียนแต่ขายไม่เป็นเลย ไม่เคยขายทุเรียนมาก่อนเลือกไม่เป็น พี่เขายินดีที่จะสอนตั้งแต่เริ่มต้นจนเราขายเป็นสอนปอกสอนคัดสอนเลือกเนื้อทุเรียนต่างๆนะคะ เพื่อที่จะอยากให้คนที่ได้รับผลกระทบหรือตกงานเนี่ยได้มีอาชีพใหม่อยากสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับ คนที่ได้รับผลกระทบด้วยนะคะ ก็ติดต่อพี่นุชไปได้ที่ตลาดสี่มุมเมืองนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากขายก็ทักในมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวนี้จะให้ช่องทางติดต่อพี่เขาไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ พี่เขานะคะยังมีนี่ด้วย นอกจากจะสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนที่ได้รับผลกระทบแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครสนใจแล้ว เขาก็อยากให้ทุกคนได้เข้าถึงทุเรียนโดยการทำทุเรียนที่เป็นภูแบบนี้นะคะ เป็นโปรโมชั่นนาทีทองต่างๆเนี่ย ก็จะทำมาแบบนี้ ก็จะมีตั้งแต่ราคา 5 บาท มาจนถึงราคา 30 บาทแบบนี้ อันนี้เนี่ยมาในราคา 30 บาทนะคะ ที่เนยได้มา อันนี้เนี่ยซื้อเอง แต่อันนี้พี่เขาเอาลองมาให้ชิม เพราะว่าอันนี้เราไม่สามารถที่จะเลือกลูกได้ เพราะเขาก็จะแพ็คไว้ให้ แล้วก็สามารถที่จะเลือกแพ็คแบบนี้ได้ แต่ว่าการทำแบบนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะให้ทุกคนที่อยากทานทุเรียน แต่ว่าโอเค ถ้าเป็นแบบแพ็คหรือว่าเป็นลูกราคาอาจจะสูงไป อยากจะทานเม็ด2เม็ดก็คือพู2พูก็คือแบบนี้ได้นะคะ พี่เขาก็จะมีโปรโมชั่นให้ด้วย ทีนี้เรามาดูเนื้อทุเรียนกันค่ะ เนื้อทุเรียนอันนี้เมื่อกี้เนี่ยแกะไปแล้วนะ เดี๋ยวเนี่ยแกะให้ดู ที่เหลือ เราสามารถที่จะเลือกเนื้อทุเรียนได้นะคะ ว่าเราจะเอาเนื้อทุเรียนแบบไหน กรอบนอกนุ่มในหรือว่าห่ามๆแข็งๆเลย แต่จริงๆส่วนตัวเนี่ยทานแบบ ห่ามๆแข็งๆแข็งเลยอะแข็ง แต่อันเนี้ย มันก็ดูเป็นกรอบนอกนุ่มในนะ ก็ถือว่าสำหรับเนสำหรับเนอะเนว่า มันก็เขาเรียกว่าอะไรนะ สำหรับทุกคน ก็คงจะทานเนื้อแบบนี้กัน ถ้าคนที่ทานกรอบนอกนุ่มในหรือว่ากำลังทานอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่านี่ไม่นิ่มนะ ไม่นิ่มกด นี่ก็คือกดให้ดูนะ นี่ไม่นิ่มนะคะ ไม่ได้นิ่มเลยนะเนี่ยเห็นปะ แต่ว่าของเนจริงๆแล้วอะเนทานเนื้อที่มันแข็งกว่านี้ เนี่ย อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ กรอบนอกนุ่มในจริงๆ กรอบนอกนุ่มในยังไงเดี๋ยวให้ดูค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะ แหมถ้าใครอยากจะซื้อทุเรียนมาฝากนี่เนทานแข็งกว่านี้นะ นี่นะคะ แต่อันนี้มันก็โอเคแหละ โอ้ เราก็แค่อยากจะแหวกให้ดูอ่ะเนี่ยเห็นไหม พอฉีกให้ดูเนื้อ อร่อยค่ะทุกคน มันกรอบนอกนุ่มในอ่ะ วันนี้ใครที่ฝากเนซื้อนะคะ เนไม่รู้ว่าจะถูกใจทุกคนหรือเปล่า เพราะว่า เนก็สั่งที่ร้านเอาแบบนั้น แล้วก็ช่วยเลือก ให้ด้วยนะสำหรับ ใครที่ฝากซื้อแต่ว่า ถ้าเกิดว่าถูกใจไม่ถูกใจอะไรยังไงก็ feedback กลับมาได้นะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้แนวทางว่าโอเค วิธีการเลือกทุเรียนหรือว่า เนื้อของทุเรียนอะไรเงี้ย ถ้าสมมุติว่าโอกาสหน้าไปอีก หรือว่าซื้ออีก หรือว่าถ้าจะขายเราจะได้แบบรู้วิธีการ เพราะว่าทุกคนก็ทานเนื้อไม่เหมือนกัน บางคนก็อาจจะทานแบบ กำลังกิน สุกกำลังกินก็จะสุกกว่านี้นิดนึง แต่ถ้าคนที่ทานแบบ กรอบนอกนุ่มในแบบนี้ก็โอเคเลย แต่ถ้าคนที่ทานแบบห่ามหรือแข็งกว่านี้ก็คือต้องแข็งกว่านี้ ถ้าอย่างของเนเนต้องแข็งกว่านี้อีกนิดนึง แต่อันนี้ก็โอเคนะคะ แต่ว่าถ้าแข็งกว่านี้ได้มันก็จะแบบกรอบๆ บางคนทานแบบกรอบเลยก็มี แต่ว่าบางคนกรอบไม่ทานเลยแบบ เพราะถ้ากรอบเนี่ย มันจะ ค่อนข้างที่จะมันๆ แต่ว่าอาจรสชาติหวานอาจจะไม่ค่อยมี อาจจะแบบกรอบมันอะไรเงี้ย แต่ว่าเนี่ยว่ามันก็โอเคนะ แต่แบบนี้มันก็โอเค กรอบๆมันก็โอเคอย่างนึง แต่บางคนก็ไม่ชอบไง แต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจ เดี๋ยวเนก็จะเปิด pre-order ไว้ แล้วก็ เผื่อใครที่สนใจก็มาสั่งไว้ได้นะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้ก็เนก็แค่จะมารีวิวทุเรียนให้ฟังว่ามันอร่อยและฟินมากค่ะ ถ้าเกิดว่าใครกำลังอยากทานทุเรียนหรือซื้อทุเรียนอยู่ก็ตัดสินใจได้นะคะ แล้วที่สำคัญเลยการไปซื้อทุเรียนนั้นอย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองในช่วงของสถานการณ์โควิดด้วยนะคะ